โล ได้บัฟดามมา เวลาสิบวิเองทันไหมเนี่ย คงไม่ทันโอ้
ตาย
อีกแล้วเหรอ
ตีตี
ตาละไหนเลย
ทำไน จอดแล้ว
อันตีครับ
กว่าแล้วกว่าแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ลบก่อน
ได้อยู่นะได้
ไอ้มา
เฮ้ยได้ว่ะ
อยู่นะ
โอ้ยอย่าไปยอม เฮ้
มันแรงอยู่แล้วป้อมเรื่อย
ขอ skill แป๊บนึง
ผมประมาณร้อยร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเมื่อวาน
ขอ skill แป๊บนึง
เมื่อวานลงอยู่ จะเจี๊ยบคันเลยลงตำตำ
อะไรนะ
จะเจี๊ยบคันเลยเอามาเกาให้
ตอนตีสองตีสามเนี่ยนะ
ใช่
ห้าโมงสิบสองวิ
ไฟดับ
สิบวิสิบวิ
เมื่อเราเน็ตไฟดับ
เขาเงียบเลยอะครับ
ทำไน
ครบแล้ว
จอดแล้ว
ก็แต่ครบครับ
กว่าแล้วกว่าแล้ว
โอ้ป้าของฮิตละร้อยหกสิบเลยอ่ะไม่แรงจังวะ
ดู reference ก่อนกัน
เย้ ยัง อ่า <laughs> ต่อแล้วต่อแล้ว
ทำไม
บัง
อะไรที่ทำ
ผมนี่ดู
ทำให้คิดว่าภาพเรายังดีอยู่ทำกัน
โดดโดดโดดมา
จอ
ตรงว่า
มีไฮ
ทำไม จอดแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
บินครับ หายไปเลย
เมื่อมันขี่
อ่าเดี๋ยวผมได้
เป็นกลป่ะ
ของเม็ดน้ำ
โอ้
ขออินฟิกตั้งหาก
เพ้อเพ้อแล้วเจ๊เจี๊ยบเพ้อ
ละแสน
ละแสน
ยี่สิบวิ อันนี้อันนี้คือถ่ายคลิปใช่ไหม นี่คือถ่ายคลิปใช่ไหม
แปะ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 
อะไรวะ
อายเขา
อยากอายเลย
ห้าวินาที
ครับ จับ damage อะ
ไม่มีอวตารนะจะฮาโมก็ฮาโมเลย
กดละจอละ
ครบแล้ว
ครบครับ
พอละ พี่ต่อ
ไม่มีเสาแก้นะ เสาแก้
ใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่กูกำกำ
เอ้ย เอื้อ
ดีนะไม่ตามต่ออีก
คืนแล้วจอแล้ว
ไม่ได้ตีเลยอย่าเพิ่งไปสิ วิ่งก่อนเร็ว
ปอมยิงลงไปแล้วครับอีกรอบนึง ยังไม่มีฮิวนะครับ
แล้วเจเจไม่เกี่ยวแล้วเจเจมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
วิ่งมา วิ่งมาอีก
ต่อต่อพี่ปอมไม่ใช่ใครวะเฟิร์สเหรอ
วิ่งอีกรอบหนึ่งมั้ง
ลดให้เนี่ยครบเลยเนี่ยครบเลยเนี่ย
คืนแล้วจอแล้ว
ของเต็ม
ออฟ น่าละ
ฮะ เออ
ไม่ได้ใช้อยู่แล้วปะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมก็โยนทิ้ง
ตอนจบนี่ก็ไม่ต้องเอาของออกนะออฟนะ
อ่า
ไม่เป็นไรแต่ผมหมุน
แฟลตแบงค์
ได้ได้ปะ
ได้แล้ว
เราดูก่อน
ติดไหม
เอาให้ผมไม่ได้หาโมเห
ติดเดี๋ยว หน่อย กิด
เจาะ
ครบบินครับ
พอละ
ครบแล้ว
พอได้นะ
เดี๋ยวลงไปบัฟให้ครับ
ไม่ต้องหิวนะ ระยอง พอดีเลยวะ เฮ้ยโอ้ยไม่โดนหรอก
รอดว่ะ ฟังเสียง
โดดสองรอบเลยแกโดดรอบหนึ่งไม่ไม่ไม่มาก็โดดอีกรอบ ยัง อ่า ชูเย่ เออ
ทำไมดุจัง <laughs>
อ่า มีมีคลิปเผาตัวเองไหมเนี่ยครับ ไอ้นี่รออะไร ตายซะตรงนั้นน่ะโชคดีนะ ติด
สแต็กแสงให้อยู่ครับ
อันนี้รอสองหลอดหรือว่าเอาเลยท่านเป่า
เอาแล้วเนี่ยครบแล้ว
ทำอะไร
ไม่มีพื้นครับ
พอโดน
พอนะพอใช่ไหม
บัฟครับ
ไปไป แล้วจ้า
รู้สึกจะไม่มีใครตายมั้ง
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ตัวนี้ฉันได้แล้ว
ใครตายแล้ว
ไปตาย
แหลกแหลกเลยจริงๆ เป่า
ตายแล้ว
ฮาร์โมไนท์คูดาวสามวิ สอง
ไม่สนแล้ว
หนึ่ง
พอละ
กูจะหลับบัฟไปแล้ว
ฮาร์โมไนท์
บินแล้วครับ
ครบแล้ว
อุ้ยก็หมดหลอดเลย
โอ้ไข่วะน่ะ
น่าจะ
หายฮะ
ของตีแน่เลย
น่าจะเมอหวด
โอ้ โหที่ทั้งหมดหลอดนั้นหล่อแล้ว
วางพื้นจอดแล้วรอคุณฮอฮาร์โมไนท์อย่างเดียว
เอาแถมไปจ้ะ
หมวกชาจัง
เช้า
ผมแล้วเจ๊เจี๊ยบ
อ่ะ
ไม่เท่าไหร่เลยเนาะ
ใช่
นี่ทาริสผมได้อะไรบ้างวะ
ผมอยากได้มานานแล้วเนี่ยเจนเนี่ย นี่ในฝั่งก็ว่าจะได้มาก่อนเลยเจนเนี่ย
ดีใจด้วย
ทีหลังไม่ต้อง โอ้แย่จังโอ้โห
ทำไมหมุนไม่ได้เลยเลยเนี่ย
ไม่ร้องดิ
สองรอบแล้วนะ
ก็ยังไม่ชินอีกอ่ะ ต้องชินแล้วเนี่ย โอ้ประดับอันเดียวแล้วอ่ะ นี่แหละ
กล้าพูดนะเจ๊เจี๊ยบ เมื่อคืนเอาไปตั้งกี่อัน
ค่ะสามอันเองเมื่อ
โอ้โห
เออ
คืน
ชี้ขโมยใช่ไหม
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บของเต็ม